สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู สวัสดีชาวสองและทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas 19 ดูดวงกับหมออุ้มนะคะ คลิปนี้นั้นจะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักแบบทั่วไปของคุณนะ ประจำในช่วงจังหวะของเดือนตุลาคมนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง แน่นอนนะคะ อันคือการทำนายดวงแบบทั่วๆไป ตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันบ้างก็ได้ อุ้มจะแนะนำว่าทุกคนนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ส่วนใครอยากได้อะไรก็ตามที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเนาะ สามารถสแกน QR Code นะคะ ทักไลน์เข้ามาจองคิวดูดวงกันได้เลยนะ ใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกแม่หมอคนนี้ได้เลยนะคะคำทำนายการทำนายในคลิปนี้เนี่ยอุ้มจะเริ่มตั้งแต่พื้นดวง สถานะคนโสดสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่นะคะ จริงๆแล้วอุ้มอยากให้คุณดูทั้งคลิปมากกว่า แต่ถ้าจะรอดูตาม part ของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ยังไงก็เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะในส่วนของพื้นดวงนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูเนาะมีไพ่ Three of Earth นะคะ Eight of Fire แล้วก็มากับไพ่ Queen of Air นะ อันดับแรกเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอุ้มขอตบมือให้ก่อนเลยนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ ดวงของคุณธนูเนี่ยในช่วงเนี่ยเป็นไพ่ Three of Earth Three of Earth หมายถึงความสำเร็จรากฐานความมั่นคงนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณจะมีความมั่นคงในตัวเองมากขึ้น ชาวราศีธนูลัคนาธนูที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเขาจะโฟกัสเรื่องงานโฟกัสเรื่องเงินค่อนข้างจะเยอะ ในตอนนี้เนี่ยเรื่องงานเรื่องเงินอะไรพวกเนี้ยมันมีโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเข้ามา ดังนั้นเรื่องเงินมันมีเข้ามาแน่ๆนะคะ คุณธนูเนาะใครกำลังรอคอยอะไรยังไงอยู่ คุณจะประสบความสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนา แล้วก็คุณจะมีกิมมิคมีของขวัญเล็กๆ เข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะคะ คุณธนู ในจังหวะของเดือนเดือนนี้เป็นจังหวะที่เซนส์น่ะดีมากๆ ให้คุณไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามนะ ให้เชื่อเซนส์แรกของตัวเอง สมมุติว่าจะกาข้อสอบแล้วเซนส์มันออกมาข้อ A คุณกาข้อ A ไปเลย อะไรแบบนี้ค่ะคุณตุลมันมีโอกาสที่จะเขาเรียกนะเซนส์นำพาให้คุณเองนั้น ได้ไปเจอกับจังหวะที่ดี เจอกับคนที่ดี เจอกับใครสักคนหนึ่งที่ช่วยเหลือคุณนะคะ แล้วในช่วงจังหวะนี้เนี่ยคุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนอยู่ใกล้ๆกันเนาะมันจะมีแบบการติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกันได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยในช่วงของเดือนนี้เขาจะช่วยคุณได้ค่อนข้างที่จะดี ใครนะคะที่ เขาเรียกนะมีเวลาว่างนะ ก็หาโอกาสไปทำบุญไหว้พระไปสวดมนต์นะคะ คุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะๆเนาะให้เราเป็นที่รักที่เมตตาที่เอ็นดูของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรนั้นก็จะสำเร็จได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณธนูแต่อุ้มขอเตือนนิดหนึ่งในเดือนเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างคือดีมากๆแล้ว แต่ว่าต้องระวังในเรื่องของคำพูดให้มากๆ คุณธนูเองอ่ะพื้นฐานดวงเนาะจะเป็นคนที่บางทีอ่ะจะพูดตรงนิดนึงเป็นคนที่คิดเยอะเหมือนกันก่อนที่จะพูดอะไร แต่บางครั้งมันก็ผงผางออกไปนะคะ ต้องระวังอะไรตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่าในช่วงจังหวะนี้เนี่ยแอบมีคนจับผิดคุณอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่ารอดก็คือ ดวงคุณจะพุ่งแรงมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าไม่รอดก็อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะคุณธนู ดังนั้นอาจจะต้องระวังนิดนึงเนาะ ตรงนี้เนี่ยอุ้มคิดว่าธนูจัดการได้อยู่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องที่แบบยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของพื้นดวงเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ความรักคนโสดและคนสถานะไม่ชัดเจนกับคนที่มีคู่ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคุณธนูลัคนาธนูที่กำลังโสดนะคะ ในเดือนเดือนนี้เนี่ยจริงๆแล้วจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้เจอใครสักคนหนึ่งนั้น ที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรงเหมือนกันนะคะ คุณธนูเห็นไหมไพ่ควีนกับไพ่คิงมาคู่กัน ในเดือนเดือนนี้คุณมีโอกาสที่ได้เจอคู่ ได้เจอคนที่ใช่แล้วก็เป็นคนที่เหมาะสมกับตัวคุณนะ แต่คราวนี้เนี่ยไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามามันติดนิดนึงอาจจะต้องค่อยๆดูใจ ค่อยๆพูดคุยกันไปก่อน เดือนนี้เป็นเดือนที่เขาเรียกว่าไงนะดึงดูดคนที่ใช่มาให้กับคุณก็จริง แต่คราวนี้เนี่ยคนที่ใช่กับคนที่ไม่ใช่ มันก็ยังเข้ามาพร้อมกันอยู่ ดังนั้นน่ะค่อยๆดูใจ ค่อยๆพูดคุยไปก่อนว่า เอ๊ะ มีใครสักคนหนึ่งไหมที่อยู่กันคุยกันผ่านเดือนนี้ไปได้ หรือผ่านปีนี้ไปได้ คนคนนั้นน่ะเราค่อยๆให้ใจเขาก็ได้นะคะ แต่คราวนี้เนี่ยไม่ว่าใครจะเข้ามาในชีวิตคุณก็ตาม ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเลือกใคร ให้คุณบอกเขาไปว่าเรามาคุยเพื่อศึกษา คุยเพื่อเรียนรู้ คุยเพื่อเป็นเพื่อนกัน ฟีลนั้นดีกว่าไหมนะคะ ลองเอาคำพูดอุ้มไปใช้ดูนะคะ เผื่อจะใช้ได้ อ่ะ ในส่วนของคนโสดนะคะชาวราศีตุลในเดือนเดือนนี้เนี่ยมันจะเป็นเดือนของการดึงดูดพลังงานเก่าๆด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นคนเก่าคนรักเก่าที่คุณคิดว่าคนคนนี้ไม่น่าจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว เขาน่าจะมีชีวิตที่ดีมีคนที่ดีแล้วเขาเองน่าจะเดินไปกับทางนั้นได้โอเคแล้ว แต่จริงๆแล้วอะค่ะคุณตุลไม่ว่าเขาเองได้เจอใครหรืออะไรยังไงก็ตาม เขาก็ยังไม่สามารถที่จะเดินไปกับใครได้นะคะคุณธนูเขาเองก็ยังมีความรู้สึกเหมือนแบบผูกพันความรู้สึกรัก อะไรบางอย่างกับตัวคุณอยู่อะค่ะดังนั้นน่ะไพ่ก็เลยขึ้นมาว่ามันมีโอกาสที่คนคนนั้นน่ะเขาจะกลับมานะเหมือนเขาคิดได้แล้วเหมือนเขารู้สึกเสียดายกับสิ่งมีค่าที่เขาตัดสินใจสละไปแล้วตัวเขาเองรู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์รักษาคุณเอาไว้อะค่ะคุณธนูเขาเลยจะหาโอกาสหาทางในการกลับมาเนาะซึ่งคนคนนี้บางทีนะอาจจะเคยบล็อกกันไปแล้วอาจจะเคยแบบเขาเรียกอะไรนะลืมไป ไม่อยากพูดไม่อยากคุยอะไรกันแล้วลืมกันไปแล้วก็ได้ค่ะคุณธนูแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนโชคชะตาอาจจะเล่นตลกก็ได้ให้คุณทั้งคู่นั้นได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งได้มา ส่งต่อความรัก ความรู้สึก ความชอบถึงกันและกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ถามว่าคุณธนูเองอะควรไปกับคนนี้ดีไหมที่จะกลับเข้ามา จริงๆอะถามว่าเดินไปด้วยกันได้ไหม เดินไปด้วยกันได้ เพราะเท่าที่อุ้มมองอะเหมือนเขาก็จะแก้ไขข้อเสียในตัวเขาได้เกือบทั้งหมดแล้วอะค่ะคุณธนู แต่ถามว่าเขาแนะนำระหว่างคนใหม่กับคนเก่าอันไหนมากกว่ากัน เขาจะแนะนำเป็นคนใหม่ๆมากกว่า ที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะคุณธนู เพราะใดๆแล้วอะคุณธนูคนคนนี้โอเคก็จริง แต่คราวเนี้ยคนใหม่ที่จะเข้ามานั้นมันดีมากกว่านะคะ แต่ก็อย่าไปซีเรียสนะ เพราะอันนี้เป็นดวงแบบทั่วๆไปเนาะ ถามว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณธนูเพิ่มเติมบ้างไหมที่กำลังโสด เด็กถือดาบ ไพ่8ดาบ แล้วก็จะมากับไพ่อัศวินถือดาบ ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยคุณไม่ควรที่จะรีบร้อนในการตัดสินใจทำอะไร ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าให้คุณค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณาไปก่อนนะคะ ชิลๆไปก่อนในชีวิตนี้ไม่ต้องซีเรียส เดี๋ยวจังหวะมันได้ เวลามันใช่ และใครอยู่ตรงนั้นก็คือคนที่ใช่สำหรับตัวคุณนั่นเองนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาเขาจะแนะนำเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ อย่างเช่นคุณกรกฎ คุณมีน คุณพิจิกนะ แนะนำที่สุดเลยคือชาวธาตุน้ำ อาจจะมีความอวบๆนิดนึงนะ แล้วผิวออกไปทางขาวนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะได้เจอคนที่อายุน้อยกว่าคุณเยอะๆเลย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณก็จะได้เจอคนที่อายุไล่ๆกัน หรือว่า เดี๋ยวนะ โอเค อายุไล่ๆกัน หรือว่ามากกว่า บางคนนะ The Hierophant เมื่อกี้อาจจะมากกว่าเป็นรอบหนึ่งเลยก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ และอย่างหนึ่งที่แนะนำก็คือชาวธาตุลม เมถุน ตุล กุมนั่นเองนะคะ ก็ลองศึกษาเรียนรู้เปิดใจดูเนาะ ถ้าเกิดว่าเราโอเคก็ไปต่อได้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่า เอ๊ะ ยังหรืออะไรไงก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกรอบนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับไพ่คนโสดชาวราศีธนูลัคนาธนู เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่สถานะไม่ชัดเจนและคนที่มีคู่ คนโสดอย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางนะ เผื่อเดือนหน้ามีอะไรยังไงเราก็จะได้มาว่ากันเนาะ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกับอุ้มด้วยนะคะ กดไลค์ให้กับอุ้มด้วย แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ ถ้าดูดวงส่วนตัวก็สแกน QR Code ทักไลน์มาดูดวงกับอุ้มได้ ดูดวงกับอุ้มเรื่องความรักก็ได้ การเงินการงานก็ได้ สุขภาพก็ได้ ยกเว้นอายุขัยแล้วก็แบบถ้าเจ็บป่วยเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่อยากดูให้เท่าไหร่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคุณธนูลัคนาธนูที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาเล่ากันก่อนเนาะ ไพ่ที่ขึ้นมาจะเป็นแนวความสัมพันธ์ที่ The Chariot ค่ะคุณก็ถามว่าตั้งใจให้เกิดขึ้นไหมจริงๆอะก็ตั้งใจนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะมันอยู่ในจุดที่ตอนแรกอะเราทั้งคู่อะพอรู้แล้วแหละว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเดินไปยังไงหรืออะไรแบบไหนนะคะเราทั้งคู่เองอะก็แบบว่ามีการยับคือจะพูดไงดีมีการชั่งใจพอสมควรแล้วนะคะว่าเราจะเดินไปทางไหนอะไรแบบไหนยังไงแต่พอเราพยายามที่จะเขาเรียกอะไรนะกักหัวใจเราอะมันทำให้ยิ่งกักมันเหมือนหัวใจเรายิ่งความรู้สึกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงเป็นแบบทุกวันนี้นะคะคุณธนูจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยอุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่นั้นน่ะมันแอบมีปัญหากันบางทีบางครั้งมีการทะเลาะกันมีการบล็อกกันด้วยนะคะคุณธนูมันจะเป็นความรู้สึกอะไรบางอย่างที่แอบไม่ได้เข้าใจกันขนาดนั้นนะคะสำหรับไพ่เขาที่ขึ้นมาค่ะคุณธนูตัวเขาเองเป็นไพ่ The Fool มากับไพ่10ดาบแล้วก็เป็นไพ่คิงถือเหรียญตัวเขาเองอะค่ะคุณเขาไม่รู้เหมือนกันว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเดินไปได้ด้วยกันได้นานขนาดไหนแต่เขาเองอะเขาก็อยากมีคุณนะเขารู้สึกทุกข์ใจและเสียใจมากๆถ้าเกิดในวันนี้เขาไม่สามารถที่จะรักษาคุณไว้ได้เขาเจ็บปวดที่สุดในโลกเลยอะค่ะคุณธนูมันเหมือนแบบ ไพ่ใบเนี้ยคือมันเจ็บจนมันเดินไปต่อไม่ได้พอเรายิ่งเดินไปชะงักที่ติดหลังอะมันก็ยังติดอยู่แบบเนี้ยไปเรื่อยๆอะค่ะคุณธนูมันเหมือนเจ็บปวดนะแต่มันไปไหนไม่ได้อะค่ะสำหรับตัวเขาตัวเขาเองก็เลยได้แต่แบบว่าอยู่นิ่งๆในที่ของเขานะคะมากับไพ่คิงถือเหรียญเนาะอยู่บนบัลลังก์แบบนี้นะคะสำหรับคุณธนูเองอะค่ะคุณบางทีบางครั้งคุณก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่คุณอยากที่จะเดินไปข้างหน้าคุณไม่อยากที่จะมานั่งคิดมานั่งเศร้าเสียใจมานั่งอะไรแบบนี้แล้วอะค่ะคุณธนูบางทีบางครั้งในเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆแต่ในขณะเดียวกันพอคุณจะถอยแต่หัวใจของคุณน่ะมันไม่ถอยตามอะค่ะคุณต่อให้เราสองคนไม่ได้คุยกันแต่แรงรักแรงผูกพันหรืออะไรตรงนั้นน่ะมันก็ยังผูกพันอยู่ในใจของคุณทั้งคู่เลยนะคะไพ่ควีนถือดาบมากับไพ่2ดาบบางทีบางครั้งคุณก็พยายามที่จะตัดไปแล้วแต่มันมีอะไรบางอย่างในใจคุณน่ะที่มันโหยหาถึงเขาอะค่ะ The High Priestess เกิดขึ้นนะคะอุ้มรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่เนาะบางคนอาจจะเป็นรักสามเศร้าถ้าถามอุ้มจากไพ่ที่ขึ้นมาอาจจะเรียกว่าสี่เศร้าเลยก็ได้นะเพราะว่าอีกคนนึงของคุณเขาอาจจะไม่ได้โสดขนาดนั้นก็ได้ส่วนตัวคุณเองอุ้มรู้สึกว่าคุณเองอ่ะน่าจะมีใครสักคนหนึ่งอยู่แต่คุณกับคนนั้นอาจจะไม่ มันก็คบกันแหละ แต่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันขนาดนั้น อาจจะเขาเรียกอะไรมีสถานะแต่อื่นๆ การดูแลการใกล้ชิดหรืออะไรก็ดีอะมันไม่ค่อยเหมือนคนเป็นแฟนเท่าไหร่นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะ ในส่วนของ ถ้าถามว่าเขาคนนี้อยากพูดอยากบอกอะไรกับตัวคุณไหม จริงๆแล้วอะคุณธนูเขาคิดจริงจังกับตัวคุณนะ เขาอยากมีความรักที่จริงจังแล้วก็ชัดเจนกับตัวคุณ เห็นไหมมากับไพ่ Ten of Earth เลย ถามว่าเขารักคุณไหม แน่นอนว่าเขารักคุณมากๆ เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไปค่ะคุณธนู เขาอยากที่จะเดินไปกับคุณแบบนี้เรื่อยๆ แต่การที่เขาเดินไปกับคุณนั้นก็แน่นอนแหละสถานะมันไม่ชัดเจน แต่เขาเองก็อยากโฮคุณไปแบบเนี้ย ถ้าคุณรับได้เขาก็อยากให้คุณเองอะเดินไปกับเขาแบบนี้เรื่อยๆอะค่ะคุณสำหรับคุณธนูเองอะมากับไพ่ Page of Earth แล้วก็เป็นไพ่ The Justice คุณมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยเดินไปข้างหน้ายังไง สักวันหนึ่งมันก็ต้องจบอยู่ดี สักวันหนึ่งเราก็ต้องเสียใจอยู่ดี ดังนั้นน่ะถ้าสักวันหนึ่งมันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เราสู้ตัดใจไปซะแต่วันนี้เลยไม่ดีกว่าเหรอนะคะ มากับไพ่ Page of Air นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Two of Earth นะคะ คุณธนูเองอะเหมือนเขาเองพยายามที่จะแข็งใจมากๆในความสัมพันธ์นี้ อีกใจหนึ่งมันก็มีเขา แต่อีกใจหนึ่งอะเหมือนคุณธนูบอกว่า คุณก็ต้องรักษาความรู้สึกของตัวเองเหมือนกันนะคะ แต่บางทีบางครั้งบางคำที่ธนูพูดไปที่ทำร้ายหัวใจเขา ธนูก็รู้นะ และธนูเองก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำอะไรแบบนั้นด้วยนะคะ เรามามองในแนวโน้มความสัมพันธ์ดีกว่านะคะ ในเดือนเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง ถ้าในเดือนเดือนนี้เนี่ยในช่วงของต้นเดือนน่ะอุ้มรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังโอเคกันอยู่นะ มันมีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกัน ได้กลับมา มันเหมือนปรับทุกข์ปรับสุขกันนะคะคุณ แต่ช่วงกลางเดือนน่ะความสัมพันธ์จะนิ่งๆนะ ช่วงกลางแล้วก็ช่วงปลาย มันเหมือนจะนิ่งๆ เหมือนจะจบ แต่มันก็ไม่ได้จบ 100% นะคะคุณธนู ในเดือนเดือนนี้ค่ะ จากลูกเต๋าจากไพ่ที่ขึ้นมาจะเป็นแนวๆประมาณว่า เหมือนในเดือนนี้คุณเองอ่ะจะมีเวลาโฟกัสกับตัวเองมากขึ้น ได้เรียนรู้หัวใจของตัวเองมากขึ้นว่าเราต้องการอะไรแบบไหนยังไงกันแน่นะคะ แล้วในเดือนเดือนนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะตัดอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่ ความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันไม่จำเป็น แล้วก็เลือกอะไรบางอย่างที่มีความสุขด้วยกันทั้งคู่ด้วยอะค่ะ จากลูกเต๋าที่ขึ้นมาเนาะ ถ้าเกิดว่าใครรอจังหวะที่จะได้เจอกันที่ได้คุยกันหรืออะไรพวกเนี้ย น่าจะประมาณสักเดือนตุลาวันที่1ถึงวันที่10เนี่ยแหละ ช่วงนี้หาโอกาสคุยกันให้ได้ เพราะหลังจากเนี้ยไพ่ที่ขึ้นมามันจะนิ่งๆเฉยๆ อยากเป็นมากกว่านี้เหมือนกัน อยากรู้สึกมากกว่านี้เหมือนกัน แต่ว่ามันแอบจะทำอะไรได้ยากแล้วนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณธนูเพิ่มเติมบ้างไหม The Magician จริงๆอะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกำมือคุณนะคะ คุณธนู คุณอยากให้เขาไปต่อ หรือไม่อยากให้เขาไปต่อหรืออะไรยังไง ทั้งหมดขึ้นอยู่กับตัวคุณเองเลยว่า คุณจะจัดการความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ดีขนาดไหนนะคะ6ไม้เท้าแล้วก็มากับไพ่ The Judgment นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือคุณจริงๆค่ะ คุณธนู อยู่ที่คุณจะตัดสินใจเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งคุณกับคนคนนี้ต่อให้เดือนเดือนนี้มันอาจจะมีไพ่แบบนี้ก็จริง แต่เขาบอกว่าพอเวลาผ่านไปแล้วอะยังไงยังไง The Judgment อะมันเหมือนแบบเกิดมาเพื่อเจอกันอะยังไงยังไงก็ได้เจอกันนะคะ ประมาณนี้นะคะในส่วนของความสัมพันธ์เนาะ ก็ เดี๋ยวเราก็ <laughs> พอแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวจะไปต่อกันที่สถานะของคนที่มีคู่นะคะ คนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนก็อย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางด้วยนะ กดไลค์ให้กับอุ้มด้วยนะคะ คอมเมนต์มาคุยกับอุ้มบ้างนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้อะไรก็ตามที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็สามารถสแกน QR Code นะ ทักมาจองคิวกับอุ้มได้เลย ใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้นะ วันนี้ก็ขอบคุณที่มารับชมกันนะคะ เดี๋ยวจะไปต่อคนกันที่สถานะของคนที่มีคู่ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคุณธนูลัคนาธนูที่มีคู่นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาอ่านไพ่ของคุณธนูกันดีกว่านะคะ อุ้มเห็นไพ่แบบนี้อุ้มคิดถึงคำพูดคำพูดหนึ่งเป็นคำพูดที่แบบว่าไม่ว่าอะไรก็ตามจะเกิดขึ้นฉันขอโฟกัสตัวเองโฟกัสที่ความสุขของตัวเองโฟกัสที่ความถูกต้องสำหรับตัวฉันเองเท่านั้นนะคะคุณธนูไม่ว่าอะไรยังไงจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่เลยอะค่ะในช่วงจังหวะนี้ค่ะคุณธนูคุณมีความเป็นตัวเองมากขึ้นคุณไม่อยากยุ่งไม่อยากคาดหวังไม่อยากทำอะไรยังไงที่มันเยอะเกินไปแล้วอะค่ะคุณรู้สึกแอบเหนื่อยเหมือนกันในความสัมพันธ์อะไรยังไงที่ผ่านมานะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณธนูกับคนคนนี้เนี่ยอุ้มรู้สึกว่ามันผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาค่อนข้างที่จะเยอะเห็นไหมเดี๋ยวจะติดมาคู่กับไพ่สี่ไม้เท้าอุ้มคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันหนักแล้วมันเหนื่อยจริงๆนะคะเดี๋ยวจะติดแปลว่าการแยกการเลิกลาไพ่สี่ไม้เท้าหมายถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะกับความสัมพันธ์ที่ต้องช่วยเหลือกันบางคู่บางคนอาจจะมีการทำธุรกิจนะคะมีการอยู่ด้วยกันเนาะแล้วก็มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องรับผิดชอบที่จะต้องดูแลค่ะคุณธนูดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วนั้นคือในตอนนี้คุณธนูอยู่ในจุดที่ฉันจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ฉันนั้นจะสามารถที่จะทำได้โดยที่ฉันยังคงความเป็นตัวเองอยู่แล้วฉันเองก็มันต้องยุติธรรมสำหรับตัวฉันด้วยไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องราวอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ไปนะคะสำหรับไพ่ประจำตัวเขาอะค่ะคุณธนูเขาจริงๆแล้วอะเป็นคนที่ บุคลิกอะมองให้น่ารักเขาก็เป็นคนน่ารักนะคะ เป็นคนอัธยาศัยค่อนข้างที่จะดี เป็นคนที่ดีกับคนนอกบ้านค่อนข้างเยอะอะเล่าให้ฟัง ไม่รู้เป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ อันนี้ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ดีกับคนนอกบ้าน เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น <laughs> ชอบดูแลคนอื่นนะคะ หลายๆคนเนี่ยถ้ามองจากภายนอกก็จะรู้สึกว่าคนคนนี้ดูเป็นคนที่ดีจังเลยนะคะ แต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์การใส่ใจนั้น อุ้มรู้สึกว่าเขาเองอะไม่ค่อยอ่อนโยนกับคุณเท่าไหร่อะค่ะคุณธนู เขาเป็นคนที่มองว่าคุณเก่ง คุณเป็นคนที่ทำอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเท่าทั้งนั้น เขาไม่ต้องมากังวล ไม่ต้องมานั่งเครียดหรืออะไรยังไงกับตัวคุณเลยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดิน อย่างเช่นคุณกัน คุณพฤษภ คุณมังกร หรืออาจจะเป็นคุณสิงห์ลัคนาสิงห์ก็ได้นะ สิงห์ขึ้นมาโดดเด่นมากๆ และอาจจะเป็นคุณธนู คุณเมษก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ไพ่เขาที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ คุณธนูมากับไพ่6เหรียญนะ บางทีเนี่ยในช่วงจังหวะที่ผ่านมา หรือว่าตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะมีการแบบ มันมีในเรื่องของแบบการ take care ดูแลหรืออะไรบางอย่างที่มันไม่เท่าเทียมกันน่ะ หรือเขาคนนี้มีความสนิทกับใครบางคนอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ สำหรับคุณธนูเองอะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นแล้วแหละ ในตอนนี้คุณธนูเองอะแค่รู้สึกว่าถ้ามันประคองได้ฉันก็จะประคองไป ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารักหรืออะไรยังไงไหม แต่ก็อยากจะเดินไปให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะสามารถที่จะทำได้อะค่ะคุณธนูสำหรับเขาคนนี้อยู่ในจุดที่ว่าถ้าคุณเดินเขาก็เดิน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขา คนที่เขาเลือกแล้วก็คือคุณ เขาอยากที่จะเดินไปกับคุณ เขาอยากที่จะมีอนาคตร่วมกันกับตัวคุณ เริ่มต้นใหม่หรืออะไรยังไงหันไปก็เป็นคุณอยู่ดีนะคะ คุณธนู ประมาณนั้น ดังนั้นแล้วเนี่ยในเดือนเดือนนี้ถามว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ที่ขึ้นมาความสัมพันธ์เนี่ยก็โอเคนะ เดินไปด้วยกันได้ แต่ว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำหน้าที่ แต่อุ้มรู้สึกว่าช่วงกลางเดือนน่ะมันมีโอกาสที่จะได้ใกล้กันมากยิ่งขึ้นนะคะ ได้พูดคุยความรู้สึกความสัมพันธ์กันมากขึ้น ได้มีสถานการณ์ที่ทำให้คุณทั้งคู่นั้นอบอุ่นกันมากขึ้น บางคนจะมีในเรื่องของหวานๆกุ๊กกิ๊กอะไรพวกนี้อยู่เหมือนกันนะคะ สุดท้ายแล้วนั้นน่ะช่วงปลายเดือนน่ะอุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่อ่ะมันมีเกณฑ์การเดินทาง ได้ทำอะไรบางอย่างร่วมกันด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยในเดือนเดือนนี้อุ้มรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะค่อยๆพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้ อะไรยังไงที่มันไม่ดีไม่ถูกต้องหรืออะไรพวกเนี้ยอุ้มคิดว่าช่วงกลางเดือนคุณทั้งคู่น่าจะได้คุยกัน พอได้คุยกันได้เปิดอกหรืออะไรยังไงเรียบร้อยปุ๊บอุ้มรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันก็จะ ค่อยๆนั่นแหละอย่างที่บอกพัฒนาไปนะคะ ส่วนไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณธนูในช่วงนี้บ้างไหม The Chariot นะคะเขาบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยก็ยังสามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้อยู่ แต่คราวนี้ The Temperance เกิดขึ้นมันอาจจะเหนื่อยประมาณนึงเหมือนกันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วนั้นน่ะมันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังสำเร็จอยู่มีความสุขอยู่เหมือนกันนะคะ คุณธนูคุณไม่ต้องทิ้งความเป็นตัวเอง ให้คุณเป็นตัวเองให้เต็มที่เลย เมื่อใดก็ตามที่เขาเรียนรู้ความเป็นตัวคุณ เดี๋ยวเขาก็จะรับได้เอง และเขาเองก็จะอยู่ข้างๆคุณแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่คุณทั้งคู่ต้องหาเวลาพูดคุยเจรจาหรืออะไรพวกเนี้ยกันให้มากกว่านี้นะคะสำหรับคู่คู่นี้เนาะ เพราะว่าคุณทั้งคู่อะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน บางทีก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอมันมีอะไรเกิดขึ้นปุ๊บมันก็จะแรง บางทีมันก็จะระเบิดขึ้นมานะคะ บางทีก็ทำให้คุณกับคู่รู้สึกแบบมันไม่ค่อยโอเคเนาะ ถ้ายังอยู่แบบระเบิดขึ้นมาหรืออะไรเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่นะ ตรงกันบ้างไหมนะคะ ก็ยังไงก็มาดูดวงส่วนตัวกับอุ้มได้นะ สแกน QR Code นะคะ ทักมาจองคิวกับอุ้มได้เลย ใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้ ใครอยากได้อะไรก็ตามที่ชัดเจนมากกว่านี้นั่นเองนะคะ แล้วก็กดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางด้วยกดไลค์ให้ด้วยคอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะ ทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจสำหรับแม่หมอคนนี้ด้วยแม่หมอคนนี้เลย ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดูมาจนถึงตรงนี้ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ